นี่คือเทคนิค สี่ ซี ในการทำคอนเทนต์ที่ทำให้เพจคุณปังกว่าคู่แข่งครับ C ตัวแรกครับคือ consistency ครับหรือว่าความสม่ำเสมอครับแน่นอนครับเพจผมเนี่ยมีคอนเทนต์ลงทุกวันนี่คือความสม่ำเสมอครับรายการดังๆเนี่ยเขา สามารถจะบอกได้เลยว่า สัปดาห์หนึ่งเขาจะมีวันไหนบ้าง หรือมีทุกวันไหมนะครับนี่คือความสม่ำเสมอครับคือ consistency ข้อที่สองครับที่คนต้องการเลยคือ creativity ครับอะไรที่มันซ้ำๆกับเขาอะไรที่มันเหมือนกับเขาบ่อยๆนะฮะเหมือนกับคู่แข่งนะครับหรือเหมือนกับสิ่งอยู่ในตลาด คนไม่สนใจแล้วเพราะว่ามันขาดเลยฮะ creativity ขาดความคิดสร้างสรรค์ครับ ข้อที่สามฮะคนต้องการคอนเทนต์ที่มัน current หรือว่าเป็นปัจจุบัน นะครับคืออะไรครับ สมมุติว่าตอนนี้มันมีกระแสนี่มีกระแสโควิดนั้นคอนเทนต์ที่คุณทำเนี่ยมันก็ต้องเกี่ยวข้องกับโควิดยกตัวอย่างเช่น คุณบอกว่า คุณจะมาสอนภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษไหนที่คุณจำเป็นต้องใช้ในช่วงยุคโควิดมั่งครับคุณก็ต้องเอาเนื้อหาของคุณเนี่ยเอามาให้มันใกล้เคียงกันกับตัวยุคสมัยปัจจุบัน ต้องมันสามารถโยงเข้าด้วยกันได้ครับ สมมติคุณจะบอกว่านี่คือภาษาอังกฤษที่คุณใช้ ในสนามบินแต่ตอนนี้คนมันไม่ค่อยบินนะฮะ ดังนั้นคุณก็ต้องปรับใช่ไหมครับอะไรที่มันไม่เข้ายุคก็เอาไว้ก่อนเดี๋ยวรอให้สนามบินมันเปิดคนสามารถบินได้อย่างอิสระเสรีแล้วคุณก็ค่อยเอาคอนเทนต์นั้นเอามาลงก็ได้ครับ และตัวที่สี่ฮะ C ตัวสุดท้ายคือคำว่า checking ครับทุกครั้งที่คุณลงไปคุณต้องดูว่ายอดแชร์ของคุณเท่าไหร่คอมเมนต์ของคุณเท่าไหร่โดยเฉพาะคนคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยคุณสามารถเอาคอมเมนต์เนี่ยเอากลับมาเป็นหัวข้อคลิปในอันต่อไปได้นะครับซึ่งเป็นฟีเจอร์ฟังก์ชันที่อยู่ใน TikTok นะครับ ใน Facebook ก็ใช้วิธีการแคปแล้วก็แปะว่ามีคนถามแบบนี้ ดังนั้นคุณจะประยุกต์เอาคำถามนี้เอามาเป็นหัวข้อสำหรับการตอบในครั้งต่อไปว่าอาจจะมีคนอื่นที่สงสัยแบบเดียวกัน สมมุติ ผมทำคลิปวิดีโอไปอาจจะสอนเรื่องของการตลาดมีคนมาถามเอ๊ะแล้วถ้าเป็นร้านอาหารที่ไม่มีทุนเยอะสามารถใช้เทคนิคนี้ได้ไหมอาจจะไม่ใช่คนนี้คนเดียวที่สงสัยแบบนี้ อาจจะมีคนอีกประมาณ หลายหมื่นคนที่ดูคลิปนี้เหมือนกัน แล้วก็สงสัยแบบเดียวกันนะครับแต่การที่คุณหยิบคนนี้เอามาตอบมันก็จะได้ประโยชน์กับคนอีกหลายหมื่นคนที่คิดแบบเดียวกันเพียงแต่เขาอาจจะไม่ได้พิมพ์เท่านั้นเองดังนั้นใช้เทคนิค สี่ ซี ตรงนี้ครับทำให้เพจของคุณปังมากยิ่งขึ้นครับถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่ไซ Bank Supakit ได้ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ